โอเคคำก็สบายดีสาวเกมโมบอโมบายลีจอลีเจนทุกขอทุกคนเลยดอกเลยเด้อมีเนาะอากิสพาทุกคนเนาะเบิ่ง Hero meta ที่เฮาพบเห็นกันในแรงเนาะว่ามีตัวอย่างแน่หรือว่าทุกคนมักลิ้นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะที่กล่องคอมเมนต์ได้เด้อมาเฮาเบิ่งกันตำแหน่งแรกเนาะก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม เด้เนาะอ่าสำหรับ เอ็ม เอ็ม ก็จะมีคาลีคอสกับมอดโคบเนาะที่เป็นแรง S ห้องมา A ก็เป็นพวกบูโน่คินโบเบทิกกับนาธานเดดลี่เนาะอ่าสำหรับแรง B ก็จะมีโบดี้เนาะเคนเจอร์ไอเทลหวานๆเนาะอ่าเนาะแรง C ก็จะมีประมาณนี้เนาะพวกฮานาบิเอียงเนาะฮิเซียบอเอียงบ่เนาะมาต่อมาเฮาเบิ่งเวทเนาะสำหรับเวทก็จะมีฮาลิกเนาะที่เป็นแรง S บวกกับโนวาเลียโนเลียก็เป็นฮีโร่หนึ่งที่ห่างหายจากมีต้าไปโดนเนาะตอนนี้ก็ได้กลับมาคืนเลยเนาะอ่าสำหรับไปที่ยังบ่ทันได้ลองลิ้นเนาะก็ลองลิ้นได้เนาะลิ้นง่าย <laughs> ง่ายเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับเวทเนาะที่เราพบเห็นกันในแรงเนาะเออก็จะมานี่ดีเนาะพวกฟาซ่าซังเกลคาคุระตู้นอกบ่อย่างบ่เนาะอ่าต่อมาเราเบิ่งแท่งเนาะสำหรับแท่งก็จะมีตึงๆเลยอีดิทคาโตเนาะที่เราเห็นกันในแรงเนาะบ่จะแรงน้อยแรงสูงเนาะก็จะมักเห็นได้เนาะเออมีไฮลอดพร้อมเนาะมีไทเกียวคูฟ้าเนาะสำหรับเป็นแรง A เนาะมาเราเบิ่งซัพพอร์ตที่จริงใจเลยว่าโรดดี้ใจเนาะอันดับหนึ่งก็จะเป็นมาทิด้าเนาะเออมาทิด้าเป็นฮีโร่หนึ่งที่มีสกิลนี้หลายเนาะเลยเฮ็ดให้ที่มาทิด้าเป็นแรง S บวกอ่าเฮามามาพวกแองเจล่าฟอรีโทริต้าบ่ยังบ่เนาะมาต่อไปเฮาเบิ่งจังเกิลเนาะจังเกิลก็จะเป็นพวกซูโยกับเฟนี่เนาะเออบอกเลยแค่บ่แบนว่าสิผายแน่นอนเนาะเพราะว่าเฟนี่ถูกปรับมาใหม่บอกเลยว่าโคตรโกอ่าฮอลงมาเป็นพวกลิงโนแลนฮายาบ่ยังบ่เป็นตัวร่วงเนาะนักฆ่าอันนี้อ่านี่เนาะกูชิออนเบเนต้าลันเชลอนี่ก็บ่ค่อยเห็นไปเลยเนาะมาเฮาเบิ่งสลับอันสุดท้ายเนาะก็จะเป็นนักสู้เนาะนักสู้ที่มีสกิลสตันก็จะมีว่ารูบี้เนาะกับโฟเบียเนาะอ่าที่เป็นตัวค้ำไฟได้ดีเนาะอ่าฮอลงมาก็จะเป็นพวกอาร์ดอทอาบิจงบออย่างบ่เนาะกับคาลิเทพิล่าอันฟาอ่าสำหรับแรง A ก็จะมีพวกลาปู Xbox ซี ซี บออย่างบ่ก็ว่าไปนี่เนาะที่เราพบเห็นกันในแรงได้เนาะสำหรับนักสู้ได้นี่เออมีปากิโตเฮาเนาะทามัดเซย่าเนาะมาทิตอันดับบออย่างบ่เนาะ